คือพี่เนี่ยอยากจะจับเองสักกี่ตัวก็ได้ อ้าวชิบหายปืนแตกปืนแตก แต่พี่นะมีสำรองเสมอแหละน้องเหมียว อย่าลืมนะเองไม่ใช่เสือ เองคือแมว เฮ้ยชิว part ที่แล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่าสภาพครับสภาพเลยผมไปนั่งดูคลิปตัวเองอู้ แม่งเสือตัวนิดเดียวไอ้ปิมทำไมมึงจับไม่ได้ กูอยากทุบโต๊ะว่ะ แต่มันไม่ง่ายจริงๆนะเว้ยคุณผู้ชมการจับไอ้ตัวนั้นน่ะไม่รู้ทำไมมันอึดขนาดนั้นนะครับแล้วมันก็อยู่ไม่นิ่งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว ขออนุญาตขาบเสื้อผ้าก่อนนะครับผมเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเป็นไอ้นี่เลยได้ไหมไปเป็นชุดเหล็กเลยได้ไหมชุดเหล็กเนี่ยมันจะกัน damage ได้ดีมากกว่านะครับผมเดี๋ยวเสื้อผ้าเนี่ยเราเก็บไปเลยนะครับเดี๋ยวเราหันมาใช้ชุดนี้ดีกว่านะครับชุดนี้กัน damage ได้เยอะนะครับผมถ้าเราใส่ชุดนี้ตั้งแต่ part ที่แล้วเนี่ยนะครับป่านนี้เราได้เสือแล้ววันนี้เนี่ยภารกิจเราจับเสือ2ตัวนะครับผมเอามาผสมนะครับแล้วก็ฟักไข่เสือเลยนะฮะวันนี้ชัดเจนไปเลยนะครับการทำงานของเรา part ที่แล้วเนี่ยผมแม่งออกนอกลู่นอกทางชิบเป๋งไปนั่งดูคลิป มึงจับมาทำไมไว้แองกิโลเนี่ยเนี่ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเอาไปจอดไว้ไหนวะกู ไอ้นี่ ผมลองเอามันไปตีเหล็กมาแล้วคุณผู้ชมหรือว่าเลเวลมันยังน้อยก็ไม่รู้นะคือเหล็กในการตีเนี่ย ได้พอๆกับตั๊กแตนเลย ซึ่ง กูเสียเวลาจับมึงทำไมวะเพื่อนฮะใช้ตั๊กแตนก็ได้อีปิมเดี๋ยวผมจะลองตีให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ามันได้เหล็กเท่าไหร่นะครับแล้วตั๊กแตนได้เท่าไหร่หรือว่าตั๊กแตนผม damage เยอะมากก็ไม่รู้นะเนี่ย ไม่โดนไม่โดนไม่โดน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 300ประมาณ350ประมาณนี้คุณผู้ชมแต่ก็ พูดกันตามตรงอะนะค่าพลังโจมตีเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับตั๊กแตนเนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับค่าพลังโจมตีมันน้อยนะครับก็อาจจะยังไม่ได้เยอะนะครับผมแต่ถ้าเลเวลเยอะมากกว่านี้พลังโจมตีมากกว่านี้เนี่ยนะครับผมอาจจะชิวกว่าตั๊กแตนก็ได้แต่ข้อดีของมันเนี่ยคือเราสามารถคีบมันแล้วเอาไปฟาร์มได้ไงคือตั๊กแตนเนี่ยมันต้องเดินเท้า หรือว่าตั๊กแตนก็คีบได้วะ <laughs> แล้วกูจับมึงมาทำไมวะเพื่อนเดี๋ยวเราลองเอาตั๊กแตนมาฟาร์มเหล็กดูนะเมื่อกี้ตีไปไม่กี่กองนะครับผมได้เหล็กมา800กว่านะครับตกกองแล้วประมาณ250ถึง350นะครับผมและเดินอย่างช้าเลย นะครับเดี๋ยวดูตั๊กแตนก่อนกูเนี่ยแม่งขยันนอกเรื่องนะเดี๋ยว test แป๊บเดียวนะครับผมจะได้หายสงสัยไปด้วยนะคุณผู้ชมนะเนี่ยดู damage ตั๊กแตนดิมันยังเถื่อน หลบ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 เดี๋ยวให้ตั๊กแตนลองดูนะคุณผู้ชมนะผมว่าเฉาะหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า400ก็คือมันไปไหนมาไหนมันก็คล่องไม่น่าเสียเวลาเลยชิบหายอยู่ไหนเนี่ยเจอแต่กระดูกไอสัตว์เฮ้ยหรือผมเอาตั๊กแตนไปด้วยดีวะคือเอาไว้จับเสือไงคุณผู้ชมลองไหมลองอย่างเงี้ยกูเฮ้ยเหล็กมันไปไหนหมดเจอแล้วลองนะ เนี่ย จับมาทำไม <laughs> จับมาทำไมกูจับมาทำไม เหลือเชื่อไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเอาตั๊กแตนไปจับด้วยนะครับผมน่าจะได้อยู่นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเตรียมทำอานเลยครับผมอาน sabertooth นะครับ sabertooth นะครับผม เราจับทั้งหมด2ตัวนะครับต้องหาทั้งตัวผู้และตัวเมียคุณผู้ชม แต่มีคนบอกว่าพี่ปิมใช้หมาป่าก็ได้นะครับถ้าเราเจอหมาป่าที่แบบเลเวลสูงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะจับมาด้วยละกันนะคุณผู้ชมนะเป็นการเตรียมการนะครับผมเฮ้ยพอใส่ชุดเหล็กแล้วตัวมันแปลกๆเลยว่ะคุณผู้ชมดูดิมันมองไม่เห็นหน้าค่าตาเลยหน้ามันดูโหดไงก็ไม่รู้นะครับโอเคมี2อันเรียบร้อยฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ในตัวนกละกันนะครับผมอยากเอานกตัวนี้ไปเพราะว่านกตัวนี้เนี่ยบินช้าผมว่ามันน่าจะคีบง่ายกว่า ลองนะลองนะลอง survey ลองคีบ ผมว่าน่าจะคีบง่ายกว่างั้นเอานกตัวนี้ไปดีกว่านะครับ อานก็มีอันเดียวฮะต้องแบ่งกันใช้ <laughs> โคตรประหยัดประหยัดจัดนะปิมโอเค อ้าว เฮ้ยกูมีอาน2อันนี่ก็ใช่ไงปิมเมื่อกี้มึงเพิ่งขี่อะไรวะเนี่ย ครับครับมาแล้วลืม sorry ฮะเฮ้ยตั๊กแตนมันสามารถคีบได้ไหมลองดู เอ้ยผมว่าตั๊กแตนแม่งคีบไม่ได้เนี่ย โอ้นี่ขนาดตัวนี้บินช้าแล้วนะ ตั๊กแตนคีบไม่ได้แน่เลยคุณผู้ชม ไม่ได้ จบเลย ตั๊กแตนคีบไม่ได้โอ้โหจบการแผนการตั๊กแตนคีบไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าตั๊กแตนคีบไม่ได้แบบนี้เราต้องทำกรงพอเราไปจับมันมาใช่ไหมเราเอามันมาใส่กรงนะครับแล้วเราก็เอาปืนยิง ไอ้ปืนกรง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 ผมไม่ได้เรียนบ้านหินไว้เลยคุณผู้ชม foundation หินน่ะ ก็เรียนไว้นี่อะไรของกูเนี่ย foundation หินนะครับเอาสัก4อัน foundation หิน4อันนะครับผมแล้วเราก็ทำกรงล้อมรอบมันนะครับมาละพร้อมแล้วไอ้ปิม เอาแถวนี้เลยคุณผู้ชมง่ายๆโอ้โหขนาดเนินวางแม่งยังมีอุปสรรคเก็บได้ปะเนี่ยเก็บได้เก็บได้เก็บได้ เดี๋ยวมันต้องพื้นเรียบๆหน่อยคุณผู้ชม <laughs> sorry ฮะ sorry โอเคโอเค โอเค ปึ๊บเอามาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ นี่ถ้าอย่างนี้เนี่ยมันไม่น่าออกมาได้ไหมคุณผู้ชมเสือมันออกมาได้ปะคืออย่างน้อยเรายิงออกมาได้ไงยิงปุ้ง ก็แต่ตัวเสือมันใหญ่นะเว้ย ลองก่อนลองเอาแล้วกูหาเรื่องเงี้ย <laughs> กูลองเงี้ยกูหาเรื่องเงี้ยชิบหายลองดูไม่เสียหายคุณผู้ชมปะ เดี๋ยวลองเลยเดี๋ยวลองเลยคุณผู้ชมไม่ลองเราก็ไม่รู้นะครับอะไรที่เราไม่มั่นใจเนี่ยคุณผู้ชมผมว่าเราต้องลองเลยว่ะเฟิบเฟิบเฟิบหาเสือก่อน เอามาลอง test นะครับคือตัวอะไรวะน่ะ เสือปะ เฮ้ยคือเสือนี่เสือโคร่งเหรอเสือปีนต้นไม้อะ ขี่ไม่ได้ด้วยตัวแม่งใหญ่ โหแม่งกัดและเลือดอาบด้วยโหคุณผู้ชมชิบหายกูจะตายก่อนไหมเนี่ย ชิบหายแล้วครับ โอ้แรงจะหมดครับ กูจะตายไหมเนี่ย แม่งเลือดอาบจอเลยอะแม่งยังกับหนังฆาตกรรมชิบหายกูบินมาผิดทางโอ้บ้านกูอยู่ฝั่งนู้นอะไรครับเนี่ยปิม โอ้เลือดท่วมเลือดท่วม เบาหน่อยอีหนูเบาก่อนใช่ไหมใช่ไหมบ้านอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ขนาดมีเสาเขียวช่วยเนี่ยกูยังจำไม่ค่อยได้เลยทาง ได้อยู่ครับเลือดหายไปครึ่งแล้ว ไม่ใช่ชิบหายแล้วอยู่โน่น ต้องปล่อยว่ะคุณผู้ชมต้องปล่อยต้องปล่อยต้องปล่อยครับไม่งั้นนกผมตายครับต้องปล่อย โอ้ยยัดเข้เลือดอาบเลยอะเชี่ยนกตัวนี้มันแทงไม่ไหว นี่อัพเลือดเลยอัพเลือดเลยโอ้โหไม่ไหวคุณผู้ชม ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวต้องเอานกอีกตัวนึงไป แม่งเฮ้ยแล้วกูมัวหลงเสาด้วยนะครับผมนี่ไงเสาเขียวอยู่ตรงนี้ไปแปดไอ้เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว พักครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปพักพักพัก sorry sorry cut เมื่อกี้ cut เลย ขอโทษขอโทษ เสือโหแล้วเมื่อกี้แม่งกัดแรงครับพอกัดแล้วแม่งติดสถานะไอ้นี่ตัวอะไรวะเนี่ย T-Rex เหรอ T-Rex level 92อย่าปิมอย่ากูขอร้องเถอะนะมึงช่วยทำอะไรตาม เฮ้ยตัวนี้ผมก็อยากได้นะไอ้เม่นเนี้ย เสียเวลาหน่อยนึงไหม <laughs> ไอ้ตัวนี้ผมก็อยากได้คุณผู้ชมผมอยากเล่นมันนะเพราะว่าตัวมันสลัดขนได้ไงเอาไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนภารกิจหลักวันนี้คือเสือนะเดี๋ยวเอาเสือก่อนอยู่ไหนวะเนี่ยเสือ เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรอะ แม่เลเวล130เลเวล130คุณผู้ชมนี่มันบ้าไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เรียบร้อยทีเดียวเลยและไอ้ปิมมันมือฉมังแล้วตอนเนี้ยไอ้ปิมมันมือฉมังแล้วว้าว ใจเย็นนี่นมไม่นมใจเย็นก่อน ไปแล้วครับไปแล้วครับ ใจเย็นๆไม่กัดแรงนะเนี่ยไม่กัดแรงนะเนี่ยคุณผู้ชม เนี่ยเราเตรียมมาแล้วไอ้เชี่ยผมต้องหย่อนแม่งให้ลงด้วยเนี่ย ชิบหายไม่ลง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ชิบหายไม่ลงคือผมเผื่อเว้ย แล้วแม่งบินโคตรเร็วไอ้นกนรกเนี่ยให้มันมากัดครับแล้วให้มันมาอยู่ใต้ตีน เสร็จกู เอาใหม่ใหม่ขออีกรอบนึง อุ้ยโดนดันโดนดันโดนยิงครับโดนยิงโดนยิงโดยบ้านครับบ้านเรายิงเอง เอาละ เรียบร้อย มึงเนี่ยมันขนมกบ รู้ตัวหรือเปล่าว่ามึงไม่ใช่เสือมึงก็แค่แมวตัวหนึ่งเอ็งรู้ตัวหรือเปล่าว่าเอ็งก็คือแมวอะแมวเหมียวอะ คือพี่เนี่ยอยากจะจับเอ็งสักกี่ตัวก็ได้ อ้าวชิบหายปืนแตกปืนแตก แต่พี่นะมีสำรองเสมอแหละน้องเหมียว อย่าลืมนะเอ็งไม่ใช่เสือ เอ็งคือแมว เฮ้ยชิวชิวจัดมองหน้าไหมฮะมองหน้าไหมมองหน้าไหมอันนี้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยตัวผู้ มองหน้าทำไมฮะมองหน้าทำไม มองหน้าหรอมองหน้าหรอเอ็งมองหน้าข้าทำไม หนวดมึงเนี่ยจะไว้ไหมฮะ เอ็งอยากจะกัดข้าเหรอเอ็งกัดข้าสิ เอ้ยเอ็งจะไปไหนเอ็งจะไปไหนน้องแมวเหมียวหันมานี่ก่อน เอ็งหันมานี่ก่อนเร็วเอ็งหันมานี่ก่อนเด็กดีเด็กดีของพี่เออ ชิว เอ็งมันก็แค่ แมวเหมียว อย่าลิซ่าเข้าใจปะ รอให้มันหิว รอให้มันหิวแล้วเราเอาเนื้อน่องใส่เข้าไปและเลเวลมันจะพุ่งปี๊ดเลยคุณผู้ชมนะครับชิวๆเลเวล130นะครับชิวๆเลยเนี่ยเนื้อน่องเนี่ยใส่เนื้อน่องไปแต่ว่าเราต้องรอให้มันหิวนะมันจะได้แบบว่างับๆทีเดียวหรือว่าไม่เกี่ยวว่าคุณผู้ชมผมไม่มั่นใจว่ะน่าจะใส่ได้เลยปะใส่แล้วเราไปหาต่อไงจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลไงว่าลืมหรือไม่ลืมใส่เลยคุณผู้ชมพอน้องหิวเดี๋ยวน้องก็น่าจะงับเราไปหาตัวเมียอีกสักตัวละกันวู้ฮู้ ไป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 เสือมีไหมอ๋อนี่เป็นม้าครับน้องม้าเฮ้ยไอ้น้องม้านี่น่าจับมาเล่นนะเพราะละแครอทเราก็ไม่เยอะนะเอ้ยยิงนอกเรื่องอีกแล้วนอกเรื่อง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 อันนี้คืออะไร นี่คืออะไรอะ sabertooth หูเวล4มึงเกิดมาเป็นเสือทำไมวะเลเวล4กูเหลือเชื่อว่ะไม่ใช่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 อุ้ยอุ้ย airdrop สีม่วงมีอะไรข้างในอะ ไม่ค่อยน่าสนใจ ของไม่ดีคุณผู้ชม เฮ้ย135ตัวเมียว้าวว้าไหนไหนไหน อุ้ยมันอยู่ล่างมันอยู่ล่าง นี่เลยเดี๋ยวเราให้มันมาหาเรื่องเราเลยแล้วเราก็แบบบินขึ้นหน่อยนึงแล้วเราจิกเลยเอาดิเอาดิมาหาเรื่องกูดิ ไหน ไหนให้มันกลัวอะไรผมวะ ไหนไหนเดี๋ยวตกไหนเดี๋ยวตกหน้าผา มันกลัวอะไรผมวะน่ะ ได้แล้วมึงกลัวกูนักใช่ไหมกูจะทำให้มึงรู้ว่ามึงกลัวถูกคนแล้ว ขออนุญาตเอ้ยทำไมมันไม่กัดผมเลยอะทำไมมันไม่กัดเลย ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วอุ้ยนี่ไงไม่กัดเดี๋ยวกัดแม่งซะเลยไอ้ตัวนั้นตื่นแล้วชิบหายเลยแล้วไอ้ตัวนี้อยู่แต่ชิบหายแล้วเดี๋ยว เอาแม่งไปทิ้งไว้บนยอดเอาไปทิ้งไว้บนยอดมันหนีไปไหนไม่ได้คุณผู้ชมเอามันทิ้งไว้บนยอด นี่ อ่ะมึงอยู่บนยอดไปก่อนมึงหนีไปไหนไม่ได้หรอก <laughs> เราต้องเอาตัวนั้นออกมาจากกรงก่อนไม่งั้นเนี่ยนะครับมันจะกัดกันในกรงอันตราย วันนี้ลูกโอ้ เลเวล194สวัสดีครับลูกชาย ออกไม่ได้ว่ะ ออกไม่ได้ออกไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราเอานกคีบ โอ้โหแม่งยากเลยนกคีบเพราะนกผมเร็วมาก หนึ่งนะเล็งเล็งเล็ง อีหนูมานี่ดิ อีหนูเดินมานี่หน่อยจะได้คีบได้ลูก ไม่ถึงว่ะ ขออีกทีหนึ่ง แค่นั้นแหละ ระดับนี้ระดับปรมาจารย์และก็ไปเอาตัวที่เราคีบมานี้ยังอยู่เหรอ มันต้องคงคิดอะเอาแล้วมึงให้กูไปไหนอะ มากัดหน่อยดิ ขออนุญาตนะ เอาให้ได้นะคุณผู้ชมนะขอทีเดียวล็อกเดียว ล็อกเดียวปิมเอาให้อยู่ ขอล็อกเดียวปิม มันกลายเป็นปรมาจารย์ด้านการจับไดโนเสาร์ไปแล้วอะไอ้ปิมอะ ไปครับ ไปครับเรื่อยๆครับ ไปครับเรื่อยๆครับ เรียบร้อยปิมน้ำมึงเน้นหัวจะได้กระจกไปแล้ว โอ้แต่เลือดลดเยอะครับยิงหัวเลือดลดเยอะมากนะครับมันไม่ยากเด็กๆมันไม่ยากเลยคุณครูปิมจะบอกนะว่ามันไม่ยาก นะ <laughs> ปากดีเข้าไว้ครูปากดีเข้าไว้ มาครับขออนุญาตใส่เนื้อนะระหว่างนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวป๊าป๊าเนี่ยนะครับผมจะไปเตรียมนะครับที่ <laughs> จะกระดือ มาเลยลูกพ่อมาแล้วครับ ว้าว หลังจากนั้นเราก็รอให้ตัวเมียฟื้นครับคุณผู้ชมครับแค่นี้สบายสบายระหว่างรอตัวเมียฟื้นนะครับผม ระหว่างรอนะ ผมว่าผมจะแอบไปฟาร์มไข่มุกนิดนึงนะครับเหมือนไข่มุกในบ้านมันแบบ มันกำลังจะหมดนะครับผมมันล่อยหลอนะครับตอนนี้จะไปฟาร์มนิดนึงแล้วกันนะครับตรงนี้ไม่น่ามี ตัวร้ายมีไหม อ๋อไม่มีครับไข่มุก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 ผมตั้งใจว่าเดี๋ยวเราเล่น Scorched Earth กันให้สุดนะครับผมเดี๋ยวเราจะย้าย map กันนะครับ โดยที่จะเอาลูกๆผมไปด้วยนะครับผมเราจะไม่ไปเริ่มแบบไอ้นี่ใหม่เดี๋ยวเอาลูกๆไปด้วย เฮ้ย ชิบหาย เอาหินไอ้เหี้ยหินเพียวเลย แม่งหินเพียวเลยกู <laughs> แม่งสภาพอ่ะปาพอละพอละพอละลูกน้อยตื่นยังหน้าตื่นหรือยังหน้าตัวเล็กของป้าป๋า202เลยเหรอ ก็ใส่อะไรละกันหนู เดี๋ยวป๋าพังนี่ออกให้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเอานกมาคีบนะครับผมเอาตรงนี้ไปเลยเดี๋ยวค่อยเอามาใส่ใหม่คุณผู้ชมไปครับขออนุญาตผสมเลยละกัน เปิดเลยครับ เอาแล้วจุกกระดุยกันต่อไปเราต้องเปิดโหมดลาดตระเวน อันนี้ใช่นี่โหมดลาดตระเวนเฮ้ยมันจะใหญ่ไปป่าวะคุณผู้ชมมันจะใหญ่ไปป่ะมันจะจุกกระดุยกันมา อีหนูอีหนูเดินใกล้ๆกันหน่อยเนี่ยลาดตระเวนแล้ว เอาแล้วไงเอาแล้วไงอะไรตัวผู้ตัวเมียวะ เฮ้ยมึงอยู่ใกล้ๆกันได้ไหมเนี่ย อะไรตัวผู้ตัวเมียเนี่ยอันนี้ตัวผู้อันนู้นตัวเมียเฮ้ยคือมันเดินห่างกันไงคือ อีเวน มึงจะเดินห่างกันหาเอามึงเหรอ ได้ยังได้ยัง อยู่เฉยนะลูกจุกกระดุยยัง จุกกระดุยจุกกระดุยอยู่อย่างนั้นจุกกระดุยจุกกระดุยอยู่ไม่สุข เอาแล้ว จุกกระดุยจุกกระดุยอย่าเดินห่างกันขอร้องขอร้องอย่าเดินห่างอย่าเดินห่างกันแม่งเดินห่าง โอเค กูรู้ละมันถึงเวลาแล้วที่กูจะต้องเอาจริง <laughs> มึงไม่ยอมจุกกระดุยกันใช่ไหมคนเป็นพ่อยังไงก็ต้องทำปะใช้คำว่าคุมถุงชนละกันคุณผู้ชมนะขออนุญาต คือในเมื่อเด็กมันดื้ออ่ะ อุ้ยได้แล้วเหรอไม่เดี๋ยวมันก็หลุดคุณผู้ชมเชื่อผมไหมเดี๋ยวมันก็หลุดนะครับขออนุญาต เป็นผู้ปกครองที่ต้องทำ ลูกๆจะได้แบบนึกออกปะ จุกกระดุยอ่ะ มามึงมานี่ มานี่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  เข้าไป เข้าไปในนี้ อยู่นี่นะอย่าออกนะ ไปอยู่นี่ อยู่นี่เดินออกไปอย่าดันดัน ออกไปออกไปไอ้เวรไอ้ชิบหายออกไป ออกแม่งไอ้ยืนบังกูเอ้าแม่งบังกูมิดเลยอะไรของมึงครับเนี่ยมันยืนบังอ่ะคุณผู้ชมมันกูส้นตีนอ่ะมึงออกมาคือเราเปิดโหมดลาดตระเวนอยู่ไงคุณผู้ชมมันก็จะแบบนึกออกปะเอาแต่ใจอ่ะ จะเดินไปนู่นเดินไปนี่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่กูปิดเลยอ่ะ ดูสิมึงจะจุกกระดุยกันไหมเรียบร้อย มันถึงเวลาแล้วครับผมที่ผู้ปกครองอย่างไอ้ปิมเนี่ยต้องใช้อันติ เวอร์นะเวอร์นะห้องที่เอาไว้ดูแลให้ลูกๆเติบโตเนี่ยนะครับผมคือห้องนี้นะครับ ซึ่ง โห แม่งพังยับเลย <laughs> มาคุณผู้ชม ขอซ่อมหน่อยนะครับ มา ซ่อมปะหน่อย โอเค เรียบร้อยครับเตรียมพร้อม ในการดูแลลูกน้อยที่กำลังจะเกิดมาคุณผู้ชมมาแล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้วอันนี้คือใกล้มากๆนั่นเบ่งไข่ออกมาแล้วแล้วไข่กูไปไหน ฮะ หรืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยไข่กูไปไหนอะมีแต่ขี้ฮะไม่มีไข่เลย <laughs> ฮะ เสือ อ๋อเสือออกลูกเป็นตัวไม่ได้ออกลูกเป็นไข่อะ อ๋อ โอเคดอกแรกคือตั้งท้อง นี่น่ารักไหมคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูน้องดิ ลอยเลยลอยอยู่ด้วยน่ารัก โอเคกดเลยน้องไทเกอร์น้อยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยเดี๋ยวเอาประตูออกให้ เอ้า มึงแดกลูกตัวเองทำไมอ่ะ ฮะ ทำไมมันแดกลูกตัวเองวะ หรือว่าเมื่อกี้น้องหิวแล้วผมไม่ได้เอาอะไรให้น้องกิน น้องก็เลย ตายพอน้องตายกลายเป็นศพ พ่อแม่ ก็เลยแดกศพลูกตัวเอง กูเลยยังชอบ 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 กูเลยยังชอบเลยขอโทษคุณผู้ชมแบบขอโทษจริงๆอะผมไม่ได้กวนตีนนะเว้ยคือ ปกติอะคุณผู้ชมก็รู้ใช่ไหมว่าผมอะ ไม่ได้ทำเอง ไม่เป็นไรรออีกเดี๋ยวดูเวลาดิตั้งท้องได้อีกโหยัดเคอีกวันหนึ่งอะอีกวันหนึ่งอะถึงจะตั้งท้องได้คุณผู้ชมนะครับไม่เป็นไรฮะอีกวันหนึ่งนะครับผมเราค่อย มาทำลูกให้น้องใหม่แล้วกัน <laughs> โอเคเนอะ <laughs> คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับ แล้วก็ขอโทษอีกรอบหนึ่งฮะที่ คิดว่าเสือออกลูกเป็นไข่ <laughs> แล้วปล่อยให้เด็กตายเฉยเลยกู <laughs> เจอกันนะ